ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพ่อน้องอิมนะครับ ก็วันนี้พฤหัสสีแสดสีส้มครับ ก็วันนี้วันดีครับผมวันที่เก้าเดือนเก้า อ่าเป็นวันดีๆที่พ่อน้องอิมจะมาขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่พ่อน้องอิม อ่ามียอดซับครบตามกฎของ YouTube แล้วครับผม คือ หนึ่งพัน คน ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจพ่อน้องอิมกันมาเสมอ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งกฎครับผม ก็ยังเหลืออีกหลายกฎหลายข้อหลายด่าน แต่ก็กำลังใจครับ ก็ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปครับผม ก็ยังไงก็ขอกำลังใจเพื่อนๆ ไม่ว่าทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ก็พ่อน้องอิมฝากเนื้อฝากตัวช่วยๆกันให้ผ่านกฎของ YouTube ไปได้ด้วยดีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมยังไงก็ขอกำลังใจกันเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ